สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมารีวิวที่ดินที่ควนเนียงจังหวัดสงขลานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราขายพร้อมโกดังนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านคลองช้าง ควนเนียงสงขลาค่ะ บนเนื้อที่ สิบหก ไร่ เจ็ดสิบหกจุดสอง ตารางวานะคะ สี่โฉนดค่ะ เราขายเหมาทั้งหมด สิบหก ล้านบาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่สีชมพูค่ะ บริเวณ หนึ่งจุดแปด นะคะ ที่ดินประเภทชุมชนค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินโดยประมาณนะคะ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบสี่จุดหนึ่งหก เมตรนะคะ ลึกทั้งสองข้าง หกร้อยยี่สิบสี่จุดสี่สาม และ หกร้อยยี่สิบจุดหกศูนย์ เมตรนะคะ ด้านหลังค่ะ กว้างประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตรนะคะ ที่ดินค่ะ เหมาะสำหรับทำสวนผลไม้ สวนยาง ที่พักอาศัยนะคะ เพราะอยู่ในย่านชุมชนค่ะ และโกดังนะคะ ขนาด สองพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรค่ะ โกดังนะคะ เหมาะสำหรับทำเป็นที่พัก คลังสินค้านะคะ เป็นสนามกีฬาในร่มค่ะ ที่ดินนะคะ อยู่ติดถนนทางหลวงชนบทสายบ้านกำบน บ้านเกาะใหญ่นะคะ ขนาด สอง ช่องจราจรค่ะ ที่ดินนะคะ อยู่ห่างจากสายเอเชียประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้กับโรงเรียนบ้านคลองช้างนะคะ โรงเรียนบางก่ำวิทยารัชมังคลาภิเษกนะคะ โรงพยาบาลบางกล่ำค่ะ สถานีตำรวจบางกล่ำนะคะ สถานีรถไฟบางกล่ำนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเหลียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลานะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สนใจนัดชมที่ดิน สนใจซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ